เรื่องเรื่องเรื่องอาการของผมครั้งแรกปัญหาของผมครั้งแรกนะครับผมเนี่ยกลางคืนตื่นนอนเนี่ยผมเข้าห้องน้ําบ่อยมากบ่อยไม่ต่ํากว่าเจ็ดครั้งหรือสิบครั้งผมเคยนับนะครับแต่ครั้งแรกผมก็นึกว่าผมเอะผมดื่มแอลกอฮอล์หรือเปล่ากินเบียร์หรือเปล่าทํำไมผมถึงต้องอเข้าห้องน้ําบ่อยแต่มันไม่ใช่คนระับผมวันไหนผมไม่ได้ดื่มเบียร์ผมก็ยังเข้าห้องน้าอยู่นั่นแหละผมก็ยังสงสัยตัวเองมากว่าผมเป็นอะไรถึงถึง เอ่อผมเป็นเบาหวานหรือเปล่าอะไรก็แต่ผมก็ไม่ได้บอกภรรยาแล้วว่ามันเป็นพระไรภรรยาก็ไม่ถามเพราะว่าเราก็พูดง่ายก็ไม่ค่อยแทบแทบจะไม่มีอะไรกันแล้วนะครับเพราะว่ามันมันหมดแล้วครับมันจําสินแล้วครับผมอ่ากลางคืนผมฉี่บ่อยฉีบย่บ่อยแล้วฉี่ไม่สุดฉี่ก็อ่อไม่หมดนะครับไม่หมดแต่ก็ยืนฉี่นี่นานมากไม่ต่ำกว่าสามนาทีหรือหรือห้านาทีคือฉี่กระปิกกระปอยครับ แล้วก็นอนกําลังจะหลับอีกนิดนึงก็มาฉีกแล้วเป็นอย่างนี้มาเป็นปีครับส่วนอาการกานกเขาไม่ขันเนี่ยก็นานแล้วครับนานแล้วไม่ไม่เหมือนตอนเป็นวัยรุ่นแล้วครับพอฉี่ไม่ออกฉี่ติดขัดแล้วก็ฉี่ไม่สุดนี่ผมเป็นมันบอกไม่ถูกครับเป็นยังไงคือมัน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 ไม่ไม่โล่งครับมันไม่โล่งมันไม่มันไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวอะไรอย่างนี้นะครับตั้งแต่ผมฟังคุณหมอพูดคุณหมอเล่ามา อาการที่คุณหมอพูดนะเอ๊ะทำไมมันมันเหมือนผมจังเลยมันมันมันคล้ายกับผมที่อาการที่ผมเป็นนะครับพอคุณหมอเล่าเรื่องเหตุการณ์ต่างๆว่าอาการเป็นยนี้คืออาการของอาการเริ่มแรกของการที่จะเป็นต่อมลูกหมากโตอะไรเงี้ยผมก็โอ้มันใช่แน่เลยมันมันเราแน่เลยที่เป็นอย่างนี้พอคุณหมอรับบรรยายจบเสร็จปุ๊บผมจับโทรศัพท์มาสั่งคุณหมอทันทีเลยครับสั่งทันทีเลยตอนนั้นโปรโมชั่นครั้งแรกก็สั่งเลยพอสั่งมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ทางบริษัทนี้ส่งมาเร็วมากเลยนะครับวันที่ห้าตอนเย็นผมได้รับของผมแกะกินเลยครับเนี่ยผมผมแกะตัวน,นี้ครับกินเลย VS เนี่ครับแล้วก็ผมกินควบคู่กับ VS นะครับตนนัวเนี้คือผมแกะกินสองเม็ด VS อะเวอร์ลี่สตองกสองเม็ดแล้วก็ VS ในสองเม็ดก็เช้าสองย็นสองครับกินผ่านไปได้ห้าวันครับแต่ห้าวันนี้ผมร,รู้สึกว่าอาการผมที่มันมันมันเริ่มตอบโจทย์ครับคือมัน มันเริ่มดีขึ้นเห็นชัดเจนนะผลผลมันเริ่มดีขึ้นครับมันมันเปลี่ยนแปลงเลยครับเพราะว่าเวลานอนเนี่ยผมก็จะฉี่ประมาณไม่เกินสองครั้งหลังจากห้าวันนะครับสองครั้งสามครั้งทุกวันนี้ผมคืนนึงผมฉี่แค่ครั้งเดียวครับ <Okay. S 2> ทั้งคืนนะครับปกตินี่สิบครั้ง <Okay. S 2> กลางกลางกลางวันนี่ไม่ต้องพูดไม่นับเลยครับผมขับรถไปส่งภรรยาที่นู่นที่นี่นี่นก็ผมก็จะแวะเข้าห้องน้ำบ่อย หลังจากกินมาได้ห้าวันนี่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆครับมันยอมรับว่าอาหารที่คุณหมอผลิตมานี่สุดยอดมากๆเลยครับส่วนนกเขาผมนะครับผมก็ว่ามันจําสินแล้วนะครับแต่หลังจากผมที่กินตัวนี้ไปพูดแบบไม่อายเลยครับแตะเนื้อต้องตัวไม่ได้เลยครับถ้าแตะเนื้อต้องตัวผมสู้ทันทีเลยคือผมดีใจมากเลยผมที่ได้กลับมาเป็นเหมือนสิดอีกครั้งครับจากผมห้าสิแล้วผมก็ เอ๊ะเหมือนเราอายุสิบแปดสิบเก้าอีกครั้งหนึ่งผมโคตรดีใจเลยครับดีใจที่บอกไม่ถูกแล้วก็ตัวนี้ผ่านไปหนึ่งขวดเนี่ยอาการผมปกติอาชี่ปกติไม่ปวดแล้วก็ในกระเพาะอาชี่ผมเนี่ยโล่งพอฉี่สุดเพื่อมันรู้สึกว่าโล่งมากไม่ไม่มีอาการที่หมุดหงิดไม่มีอาการที่อ,าาทอ่อนเพลียแต่ก่อนนี่คือนอนไม่หลับนอนไม่อิ่ม มันเพลียแล้วก็ไม่อยากทกํากานบ้านเลยครับการบ้านนี่ไม่ต้องพูดถึงไม่อยากทําแล้วก็ผมร้อนหงุดหงิดแต่หลังจากผมใช้ผลิตภัณฑ์อ่าอสครับเวอร์รี่สตอตัวนี้ไปนะครับผมเลยถูกใจตัวนี้นะครับ <laughs> ก็เหมือนผมได้กลับมาเป็น18อีกครับผมเลยชอบบ้านผมเลยชอบและประทับใจในสิ่งนี้เลครับ <laughs> ผมก็ขอบคุณบริษัทดับเพแล้วก็ขอบคุณคุณหมอขอบคุณที่ มาให้ผมเจอในสิ่งที่ดีๆแล้วก็ผมไม่เคยคิดมาก่อนว่าผมจะเจออาหารที่ดีแบบนี้แต่ก่อนผมไม่เคยเชื่อเรื่องอาหารเสริมนะครับผมไม่เคยเชื่อผมก็คิดว่าอา่อเป็นอาการอะไรก็ต้องไปหาหมอเป็นอาการอะไรก็ต้องไปหาหมอปวดหัวตัวร้อนก็ต้องไปหาหมอแต่ตอนนี้ผมมากินอาหารเสริมเนี่ยผมกินดูีเอสตัวนี้นะครับผมประทับใจมากครับภรรยาผมก็กินด้วยคุณผู้ชายกินดีภรรยาผมก็กินด้วยหลังจากไปทํางานหนักๆมาาภรรยาผมก็กินด้วยหนึ่งเม็ด แล้วก็ตามด้วย V, v ีบแล้วก็ออร่าของเขาละครับของผู้หญิงครับแต่ผมก็กินแค่2ตัวครับผมผมจะกินตลอดตลอดไปเลยครับผมขอบคุณมาก oh. ครับ